สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกๆครับ มื้อนี้มาอัปเดตเป็ดอีเหลียงให้เบิ่งครับ เป็ดอีเหลียงในฟาร์มครับ อายุ4 เดือนกว่าๆครับ เป็ดอีเหลียง เขาบอกว่าเป็ดอีเหลียงนี่ไข่ฟองไงครับ แล้วก็เนื้อหลาย ผมก็เลยลองเอามาเลี้ยงลองเบิ่งครับ เอาเป็ดอีเหลียงมากับเป็ดมะลาดครับ เป็ดมะลาดใหญ่เป็นเป็ดพันธุ์ไข่ ที่ตัวหัวเขียวๆนี่เป็นเป็ดมะลาดครับมะลาดใหญ่ ปากเหลืองๆเท้าเหลืองๆเท้าสมๆนี่เป็นเป็ดอีเหลียงครับ เป็ดอีเหลียงอายุ4 เดือน เป็ดมะลาดผมสังเกตเบิ่งก็เริ่มผสมแล้วครับมะลาดใหญ่เริ่มผสมกันแล้ว แต่ว่าเป็ดอีเหลียงยังบ่ทันผสมครับ รูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับ เขาบอกว่าเนื้อแน่น ไข่ฟองใหญ่ครับ ตอนผมไปซื้อเป็ดอยู่ฟาร์มกะ ฟองกะค่อนข้างใหญ่คือเขาว่าอีหลีครับ ผมก็เลยเอาลองมาเลี้ยงลองเบิงว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็ทดลองลองเบิงครับ เพื่อว่ามันดี ตามที่กระแสนิยมเขากำลังนิยม ผมก็ สิพัฒนาต่อไปครับ เพราะว่า เป็ดนี่ก็มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ครับ เป็ดมันลาดใหญ่มันก็เริ่มจับคู่ผสมแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันไข่ ครับคู่นี่เป็นมันลาดครับ ตัวผู้ตัวแม่ครับ ตัวไล่ๆตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ ตัวหัวเขียวๆเป็นตัวผู้ ส่วนปากเหลืองขาวๆนี่เป็นอีเหลียงครับ มันลาดตัวแม่ ค่อนข้างใหญ่ขึ้นครับมันลาดแม่ นี่ครับมันลาดผู้ เริ่มผสมแล้วครับ แต่ยังบ่ทันไข่ ถ้า เบิ่งบ่คักก็สีมันคล้ายๆเป็ดนครปฐมครับนี่ครับเป็ดนครปฐมตัวลายๆนี่ครับ ลายๆนี่สีเดียวกันเลย แต่มันตัวน้อยกว่า ตัวสีขาวๆนี่เป็นมะลาดใหญ่ครับมะลาดใหญ่ กำลังพร้อม ผสมพันธุ์ครับ เริ่มพร้อมผสมพันธุ์แล้วครับ ไอ้ตัวน้อยๆหุ่นหัวเขียวๆนั่นมันเป็นนครปฐมครับ สีคือกันลักษณะคือกันเลยครับ สีท่าทางนี่ครับ สีคือกันเลยครับ แต่ว่าคนละสายพันธุ์นะครับนี่ มันตัวน้อยตัวใหญ่กว่ากันซื่อๆครับความแตกต่างเนี่ยระหว่างนครปฐมกับ เป็ดมะลาดใหญ่ สีคือกันเลย ตัวผู้ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งครับ ผู้ นี่ครับ สี คือกันเลยครับ สีนี่ คือกันเลย แต่ว่า แค่ body มันใหญ่กว่าน้อยกว่าซื่อครับ นครปฐมสีน้อยกว่ามันลาดใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง มันลาดใหญ่ คู่นี้ครับเริ่มที่ผสมแล้วครับเป็นมันหลาดใหญ่ เริ่มแล้วครับ เริ่มผสมแล้ว มันหลาดใหญ่ครับ กำลังสิเริ่มผสมพันธุ์เริ่มนั่นแหละครับ รอติดตามมึงครับว่า ผลออกมาไข่เขาจะเป็นแบบใดครับไข่ฟองไงคือเขาว่าอีหลีบ่หรือว่า บ่เหมาะสมกับการเลี้ยงครับก็ลองทดลองลองเบิ่งครับ เพื่อ อนาคต ขยายต่อยอดได้ครับลองทดลองลองเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งเป็นมะลาดใหญ่มันก็สวยงามพร้อมครับหัวสีเขียวท้องสีแดง สวยงามครับ เป็ดไข่ สายสวยงามครับ อาหารที่ให้กินก็เป็นเศษข้าวครับเศษข้าวแหน่ลำแหน่ครับ เพราะว่าเป็ดยังบ่ทันไข่ครับเป็ดไข่ก็เริ่มไข่ก็สิให้เริ่มให้กินหัวอาหารครับ ว่าสิให้กินหัวอาหารก็ตอนนี้คือสิบ่ไหวครับต้นทุนมันสูง เราเลี้ยงแบบทดลองครับยังไม่ทันได้เลี้ยงแบบเชิงธุรกิจครับทดลองลองเบิ่งก่อน ถ้าเกิดว่ามันดีมันหยังก็ อาจสิต่อยอดต่อไปครับ แต่ผมก็คิดว่ามันน่าสิดีอยู่ครับ เพราะว่ามันใหญ่เร็ว ค่อนข้างใหญ่เร็วครับเป็ดอี้เหลียง เป็ดที่ผมทดลองเลี้ยงก็ ถึงเลี้ยงแล้วบ่ประสบความสำเร็จ ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ไป ถ้าประสบความสำเร็จก็ ถือว่า สามารถนำไปต่อยอดได้คือที่ผมว่ามาขั้นต้นนั่นแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้แน่นอนคือยามมื้อแลงมานั่งผ่อนคลายเบิ่งเป็ดกินหัวอาหาร กินข้าวกินหยังครับเบิ่งผ่อนคลายนี่ครับผ่อนคลายเบิ่งเป็ด นั่งพักผ่อนเบิ่งเป็ด เบิ่งความเจริญเติบโตของเป็ดของเราครับ ความสุขคือเราเลี้ยงมาตั้งแต่น้อย ก็ เบิ่งความเจริญเติบโตจนเป็ดใหญ่จนเป็ดไข่อะครับ เบิ่งว่าโอ้เราก็เฮ็ดได้คือกันเลี้ยงเป็ดใหญ่ได้คือกันครับ เลี้ยงเป็ดไข่ได้คือกัน นะครับ ถือว่าเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับยามมื้อแลงมา นั่งเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่แล้วก็มานั่งเล่นเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ไปครับยามมื้อแลง ผ่อนคลายครับ เมื่อยแหน่ครับเมื่อยแหน่แต่ว่าก็ มีความสุขอีกแบบหนึ่งครับ ดีกว่านอนเล่นอยู่บ้านหรือว่านอนเล่นอยู่บ้านดีกว่าบ่รู้คือกันครับ นอนเล่นอยู่บ้านก็บ่ได้เสียเงินซื้อหัวอาหารเป็ด บ่ได้ทดลองได้ลองเลี้ยง บ่ได้เสี่ยงพูดง่ายๆว่าบ่ได้เสี่ยง ขาดทุนหรือได้กำไรครับ แต่มาเฮ็ดแบบนี้ก็เสี่ยงขาดทุนเสี่ยงได้กำไร แต่ก็เป็นความสุขอีกแบบนึงครับ เป็ดหัวเขียวๆนี่ก็ตัวน้อยๆนี่มันเป็ดนครปฐมนะครับมันเป็นมันลาด มันคือกันซื่อครับ ลักษณะท่าทางหยังคือกันหมดทุกอย่างคือว่านะครับ โอ้ แตกต่างแค่บอดี้น้อยกว่า
เสร็จแรกๆก็ไล่เข้าคอกครับไล่เข้าคอก เป็ดอี้เหลียงเป็ดมันลาด ไล่เข้าคอกครับตอนแลงๆ อีเหลียงเป็ดมันลาด เข้าคอกตอนแลงๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ